รับพรโยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสักขลัง เอวเมวิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมปะสมิจโต สัพเพปริสังกปาจันโทปะโสยถามนิโชวะ ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ อาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโก ภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ก็จะว่าถึงอะไรดี พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่ ก่อนที่จะมาเป็นพุทธเจ้านั้นต้องผ่าน เป็นพระโพธิสัตว์มาก่อน พระโพธิสัตว์นั้นอาจจะเกิดเป็นอะไรอะไรได้หลายอย่าง เป็นช้างเป็นม้าเป็นม้าก็มี ไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นพระโพธิสัตว์ได้ โพธิ มันแปลว่าอะไร พระพุทธตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเอาแปลเอาอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วแมวไม่กล่าวถึงแมว เป็นพระโพธิสัตว์ได้เปล่า ตำนานเขากล่าวว่าอย่างนี้ ในสมัยก่อนโน้น ไม่ไกลเท่าไหร่เชียงใหม่ แม่โจ้ แม่โจ้ก็เป็นสถานที่ศึกษา แต่เดิมทีเขาก็เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรยังไม่เป็นมหาวิทยาลัยหรอก เขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นมา เป็นสถานศึกษากันแล้วกัน มีหมาตัวหนึ่ง มันตัวดำเลยเขาก็เรียกว่าไอ้ดำ ทีนี้ก็ในสมัยนั้นก็ เป็นฤดูแล้ง ตำนานเขากล่าวว่าอย่างนั้น ฤดูแล้งก็ ไอ้พวกนักศึกษาเขาก็เผาไฟเผาอะไรที่ไหนมันรก รุงรังเขาก็เผา ในมหาวิทยาลัยนั้น แล้วก็สมัยก่อนมันก็เหมือนสมัยไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนเขาไม่มีการคุ้มครองไม่มีกฎหมายคุ้มครองไอ้หมา เดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายคุ้มครองหมา ใครจะไปตีหมาก็ไป ฆ่าหมาก็ห้ามว่าทำลายสัตว์ รังแกสัตว์อะไรทำนองนี้ ต้องมีโทษ จำคุกก็มีเสียตังค์ก็มี แต่สมัยก่อนโน้นไม่มีอ่ะใครจะ ฆ่าสัตว์จะกินมาจะ ทรมานมาทบมา อะไรก็ได้ทางนั้นเราว่างั้นเถอะไอ้มาแล้วเป็นที่รองรับเครื่องก็ใครมาก็หามาหรือเกะกะ ตีป้องเขาให้ร้องเอ็งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเลย ไปเลย ไม่งั้นก็มามันเยอะแล้วก็ เบื่อหมาเบื่อหมาเนี่ยมันทรมานทรกรรมสัตว์นะ นี่แหละเรามีปลาโถแล้วเนื้ออะไรมัน โยนให้หมามันก็อยากกินนะ ว่า ไม่คำนึงแล้วจะเป็นอะไรแล้วมากินหมดเลยกินแล้วก็เดี๋ยวก็ ตายแง่แง่ดิ้นเรียกว่าเราตาย ก็ทรมานน่าดูเหมือนกันนะ ไอ้ที่ว่านะ ไปกินยาเบื่อมาที่วัดโอ้โห มันซ่าน เว้นไปของเว้นไปของโน้นของนี้ แต่ว่าพระเขาเอาอะไรใส่มาเอาอะไรให้กินมาแล้ว ว่าตายอีตัวนั้น ทีนี้ถ้ากล่าวถึงไอ้ดำ ไอ้โลกไอ้แม่มันก็ถูกเบื่อว่าตาย และไอ้ดำมันก็ต้องเลี้ยงลูก แทนแม่มัน ว่าเนี่ยมันก็มีความคิดว่า ไปคาบอาหารมาให้ลูก ให้ลูกอีแดงหรือไงยะหรือไงยะ ให้ไม่กล่าวถึง มาให้ลูกมันทุกวันทุกวันเลี้ยง จนใหญ่แล้ว อันนี้เขาเผาไฟกัน ไอ้นักศึกษาเขาเผาไฟเผา ไอ้ ละเมาะไอ้ ไอ้ที่มันรกรุงรังแล้วเผา เพอเอิญไอ้ดำมันก็เอาลูกไปไว้ที่นั่นเลย ที่สถานที่รกรุงรังนั่นแหละ โอ้โหทีนี้เขาเผาสิ เผา ไอ้ดำมันก็ไม่รู้จะเอาลูกไปไว้ที่ไหน มันจะฆ่าไปมันก็ไม่ทันการนะยังไง มันก็เลยยืนคล่อม ลูกของมัน4 ตัว 5 ตัวนะ ยืนคล่อมอย่างนั้นไฟก็ลุกไหม้ ไอ้ดำมันก็ไม่หนี คล่อมตายไปเลยตายพร้อมกับลูก โอ้ อย่างนี้เราก็มานึกถึงว่า พระโพธิสัตว์นี่นะ ไอ้ดำนี่มันอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ โอ้โห อย่างเราจะ พอรู้ ไฟไหม้ไปผมก็วิ่งนี่เหรอ เพราะมาตัวเอิญมันต้องวิ่งนี่แน่ มันไม่ยอมให้ไฟไหม้คลอกจนตายหมดเลย โอ้โหแล้วมันนึกถึง เราคนเราเนี่ยก็ที่เขา ว่าที่เอาโลกไปทิ้งมั่ง คลอดโลกออกมาไปทิ้ง ไม่มีปัญญาเลี้ยงเอาไปทิ้ง บางทีก็หักคอตายเลย ไปทิ้งถังขยะเลย โอ้ มันเทียบถึงไอ้ดำ มาเทียบกันแล้วผมไม่น่าจะเทียบกับคน ถ้าคนมันร้ายเลยตอนมันก็ต้องเทียบกับหมา มาไหนมันยังไม่ เป็นจะเป็นพระโพธิสัตว์แต่คนเรานี้ยัง ไม่ถึงพระโพธิสัตว์ยังไม่เป็นพระโพธิสัตว์นะ มันเอาใจยังไม่ถึงนะ ฆ่ามั่งอะไรมั่งเอาไปทิ้งมั่ง แล้วว่า บาปกรรม กรรมมาแต่ ทำกรรมมาไม่แต่ฟังล่างมึงไป กูเลี้ยงมึงไม่ไหวแล้วไอ้เราเอ้ย ไอ้โน่ ไปเถอะที่ดีที่ชอบ กูไปแล้วกูไม่เลี้ยงมึงแล้ว บางคนเราก็ เขาก็เอาไปเลี้ยงคนที่ใจบุญเห็นแล้วก็เอาไปเลี้ยง แต่ก่อนเนี้ยก็ว่า ในเมืองไทยเราเนี่ยมัน ตั้งแต่ก็เปิดประเทศอะสมัยก่อนก็เปิดประจำอะ ใครจะมาก็ คนชาติไหนชาติไหนจะมา ก็รับหมดเลยโดยมากคนจีน มาทางเรือ โอ้โห เรือแตะกอนไม่ใช่เรือเครื่องนะเรือใบนะ เนี่ยลมมันพัดไปทางไหนเดี๋ยวมันก็ต้องไปทางนั้นก่อน แล้วก็ว่า ไม่ถึง เจ๊เขาว่า มันไม่ถึงที่อ่ะ ถึงที่แล้วมันไม่ตายหรอก มาถึงที่อยู่ที่อาศัย ไม่ถึงที่ถ้าลอยอยู่ตามทะเลแล้วจะตายถ้าลมมันพัดแรงๆเขาเรือล่ม บางทีก็ไม่ได้กินข้าวข้าวไม่มีกิน ก็ลอยไปลอยมาอยู่นั่น ถ้าขึ้นเมืองไทยได้ก็โอ้โล่ง โดยมากคนจีนที่มา เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆนะก็ต้องอยู่ข้างๆน้ำ แม่น้ำหรือลำคลองนะ ไม่อดปลูกผักได้ คนจีนก็ปลูกผัก คนไทยสมัยก่อนนะไม่ก็ปลูกผักกินอ่ะ น่าอยาก ไปหากิน นะแต่ป่าตำลงต้องเยอะแยะไปไอ้บกไอ้บอน ไอ้แมงเพาะไอ้แมงเพาะอะไรเยอะแยะไปผัก อีนกอีเนกอะไรโอ้เยอะแยะ เราไม่รู้จักกินก็ บางทีก็ไม่ดี ทีนี้คนจีนมันก็ มาก็ซื้อผืนหมอนใบอย่างที่เขาว่า รวย เขาทำไร่ พอมีสตังค์รวยก็ ไปค้าขาย สมัยก่อนนี่ก็กรุงเทพมันยังว่างอ่ะ เขา รวยแล้วก็เข้ากรุงเทพ ถ้าไม่รวยก็ทำไร่ทำยาสูบอยู่บ้านนอกเนี่ยเป็นไร่ยาสูบเท่านั้นแหละแถบนี้ ไร่ยาสูบเท่านั้นเลย แปลว่าพระโพธิสัตว์นี่นะ เพราะว่าสมเด็จ พุทธาจารย์โต ก็เดินมาเดินมาก็ เห็นม้ามันนอน อยู่ตามสะพานน่ะ มาวัดแล้วมาก็เยอะแยะไป นอนทั่วไปก็ สะพาน สมเด็จพุทธาจารย์โต เขาก็เดินมาเขาก็ก้มหลัง เดินไปก้มหลังให้มา เขามีคนทักว่าหลวงพ่อ ไม่ต้องก้มหรอกมานี่ไม่ใช่คน ท่านจะรู้อะไรเนี่ย อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้มาเนี่ย ท่านก็เราว่าไปอย่างนั้น เรื่องบ้านเนี่ยมันก็ชอบก่อนมันก่อนนะ เอาอีกบ้านนึง ไอ้ดำเอาไปแล้ว ยอมตายพร้อมกับลูก5 ตัว โอ้ เราจะทำได้อย่างไอ้ดำไหมโอ้ ร้อนว่าไปแล้วเว้ย ไอ้นี้ไอ้ชื่อไอ้กวาง เอาเรื่องหมาเรื่องแมวมาว่าที่วัดนี้มีหมามีแมวเยอะ ไอ้หมาก็ ยายคนหนึ่งก็เลี้ยงแมว แม่บ้านเลี้ยงแมว พ่อบ้านเลี้ยงหมาชื่อไอ้กวาง ก็บ้านเราก็อยู่กระเด็นกระดอนนะเลยบ้านของสมัยก่อนเนี่ย บ้านคนจีนก็ทำโรงอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ ทำเป็นเรือนแล้วทำเป็นโรงอยู่ ทำอะไรอยู่ที่โรงก็แหละ โรงปลูกใหญ่ ที่นอนก็ ปลูกเป็นไผ่ ที่เอานอนมาพาดกระดานมาพาดก็เป็นที่นอนได้ ทีนี้มา ไอ้กวาง พอมา ไอ้ข้องหายแล้วไอ้ ปลามั่งอะไรมั่งเนี่ยหาย ตา ตาก็บอกว่า แมวของแกแมวของแกละกินปลาแน่นอนแหละ แม่ยายก็ว่าหมาของแกนะไอ้กวางนั่นกิน ทะเลาะกันเรื่องไอ้แมวไอ้หมาเนี่ย วันนั้นก็รำคาญตารำคาญ เรานั้นมันทะเลาะกันเรื่องหมาเรื่องแมว ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ก็คว้าได้ ไอ้กะลา บลามาอันหนึ่ง เพียงไอ้ไปไอ้กวางไปหากินที่ไหนก็ไป กะลาเพียงไป ไอ้กวางก็ เอากะลานั่นแหละ ออกจากบ้านไปเลย ไม่มาใกล้ๆเราไปเลย เจ้าของบอกให้ไปไปหากินที่ไหนก็ไป ก็เลยไป ต่อมาก็ไม่พูดไปพบเห็นนะไปหากินทางลพบุรีขอทาน มาขอทาน <laughs> เราเคยเห็น คนขอทาน มาขอทาน ไปร้านค้าที่เขา ขายของไอ้ขายของกินนะ ไปนอนอยู่ในกะลาอันนึง นอนคาบกะลาอยู่นั่นแหละ ขายเอาข้าวไปให้กะลาก็ ใส่ขายให้ อะไรก็ไปใส่กะลาก็กิน ใส่กะลาก็กินแหละ บ้านตรงนี้มันก็หากินทางขอทาน มีคนจะเอาไปเลี้ยงบ้านมันไม่อยู่ ก็มาขอทาน อยู่ตามร้านค้าแล้วอะไรนะ มันก็ดีเหมือนกัน เราเคยเห็นแต่คนขอทาน ไม่มากขอทาน บ้านเรายังไม่เคยเจอเลยเนี่ย นิทานเรื่องนี้มันไร จะ100 ปีแล้วมั้ง <laughs> ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ไอ้โควิดโควิดโควิด หายไป จงหายไป ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เทวตานุภาพ จะได้มากล้ำกลายญาติโยมทั้งหลาย พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ จงพินาศสูญหายไปโดยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยดังกล่าวมา ขอยุติ ธรรมกถาไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ จบโยม